หลายคนกลัวการมีลูกสาว แต่ในอิสลามลูกสาวไม่ใช่ภาระ เธอคือบัตรผ่านสวรรค์ ถ้าเรารู้จักเลี้ยงเธออย่างถูกต้อง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดมีลูกสาวสองคน แล้วดูแลพวกนางด้วยดี จนบรรลุนิติภาวะ เขาก็จะได้เข้าสวรรค์พร้อมกับฉัน และอัลลอฮ์ตรัสในอัลกุรอานว่า โอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย จงปกป้องตัวพวกเจ้า และครอบครัวของพวกเจ้าจากไฟนรก มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง มีชายผู้หนึ่ง เขาเคยเสียใจที่ได้ลูกสาว เพราะกลัวคำพูดในสังคม แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเลี้ยงเธอด้วยอิหม่าน พาไปละหมาด เรียนรู้ศาสนา เธอคือคนแรกในบ้านที่ปิดฮิญาบ และต่อมาเธอได้ชี้นำทางแม่ของเธอให้กลับมาสู่อิสลามอีกครั้ง ชายคนนั้นร้องไห้แล้วพูดว่า ลูกสาวคนนี้ทำให้ผมมีความหวังในสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง การเลี้ยงลูกสาวในอิสลามไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรวย หรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่หัวใจที่มุ่งหวังจะปกป้องเธอจากดุนยา และสอนเธอให้รักอัลลอฮ์มากกว่าทุกสิ่ง หากคุณดูแลเธอด้วยความตักวาไม่ใช่แค่การตามใจ คุณไม่ได้แค่สร้างลูกสาวที่ดีนะคะ แต่คุณกำลังสร้างสะพานสู่สวรรค์ให้กับตัวคุณเองค่ะ อินชาอัลลอฮ์
Ilena Restaurant.